ผู้หญิงชาวภูเก็ตในสมัยโบราณต้องเก็บตัวอยู่ในบ้าน และได้รับการอบรมสั่งสอนเรื่องงานบ้านงานเรือน เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ภรรยาเมื่อออกเรือน ผู้ชายจึงไม่สามารถพบลูกสาวบ้านใดได้ง่ายๆ การแต่งงานในสมัยก่อน พ่อแม่จึงเป็นผู้ติดต่อหาคู่ครอง ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับลูกตัวเองผ่านคนกลางหรืออึ่มหลาง ที่เปรียบเสมือนแม่สื่อในการจับคู่ให้กับฝ่ายผู้หญิงและฝ่ายผู้ชาย โดยคุณสมบัติที่สำคัญของอึ่มหลาง จะต้องมีคู่ครอง ชีวิตคู่ยืนยาว และไม่มีประวัติการหย่าร้าง รวมทั้งต้องเป็นผู้มีวาทศิลป์ในการพูด สามารถโน้มน้าวจิตใจให้กับฝ่ายพ่อแม่ของเจ้าสาว และฝ่ายพ่อแม่ของเจ้าบ่าว ตกลงปลงใจให้ทั้งคู่สามารถแต่งงานกันได้
คือสมัยก่อนนะ ผู้ชายและผู้หญิงนี่บางทีก็ เรียนโรงเรียนรุ่นเดียวกัน บางทีก็ทำงาน แต่ส่วนมากผู้หญิงยังไม่ได้ทำผู้ชายทำผู้หญิงจะอยู่บ้านก็รู้จักกันบางทีก็คนในบ้านกันก็รู้จักก็ดีกันเลยกันทั้งท่าพ่อแม่เห็นผู้หญิงว่าผู้หญิงคนนี้จะเอามาเป็นแม่บ้านแม่เรือนนั้นคงจะได้กระทั่งบางกระทั่งลูกชายแล้วว่าเป็นปุ๋ยบ้างส่วนมากเขาจะไม่ขัดข้องเอาแหละแต่แม่ก็พอวันนั้นแท้ก็ไปห้าคนเฒ่าคนแก่ที่ในหมู่บ้านนั่นแหละแค่คนรับที่เรารับที่กันนะ ไปแลดีลูกสาวเขาเป็นผืย แบบไหนอยู่เป็นแม่บ้านไรแบบไหนแบบนั้นนะ ไปเป็นไงเราไปถึงไหนแล้วเสร็จ ใช้ได้มันวันนี้นะกลับไปแล้วเขาพี่ให้มาโพสตอนนี้ว่าเผยตั้งพ่อแม่นี่ก็ส่วนมาได้เห็นเดียวเขาจะไม่ค่อยถามลูกสาวไหมทำจริงรู้แล้วนะเขาจะ ก็โหถ้ามา ก็แลก็เนี่ยสมัยก่อนนี่ถ้าแต่งงานนี่เขาจะเอาปีวันทั้งซ่องไปเขาเรียกไปสมพงมันไปสมพงกันนั้นว่าดีไม่ดีบางโบราณแท้ๆนะแต่ทีหลังยุคสมัยเขาก็ไม่แล้วถ้าว่าค่ะโอเคก็ส่งให้อึ่มหลางนั่นแหละมาพูดมาทับทามมานั้นเขาให้มาข้อ ที่ว่าเผยที่พูดกับมันใน ถ้าตกลงกัน แหล่วันแล้วกันนัดวันมาเนี่ย ถ้าว่าพอถึงวันแต่งกันนัดแล้วเนี่ยให้อึ่มหลางมาแล้วเนี่ยมาถึงนัดวันแต่งเลยวันแล้วเลยวันแต่งมาเป็นเพื่อนเพื่อนพอถ้าเลยวันแต่งว่าตกลงโอเคก็ฝ่ายชายก็ไปบอกเพื่อนบ้านนี่ฝ่ายหญิงก็บอกเพื่อนบ้านนี่นัดวันแต่งแล้วนะสมัยก่อนนี้ถ้าแต่งงานสมัยก่อนนี้ต้องกวนกะละแม แล้วก็ทองม้วนไอเนียนยศเลย <laughs> ทำทองม้วนนะจะทำทองม้วนแล้วก็เขาทำน้ำซัดน้ำอะไรบ้างแล้วแต่อะไร อันนั้นคือป่าควายยิงแล้วก็ควายยิงเขาก็ไปห้าแล้วเพื่อนบ้านยิงก็มาหนางห่อน้ำมอะไรหนางฮีโร่สารพากันแน่ แล้วก็กินข้าวกันมื้อนึง พอวันชายบอกน้ำอะไรสักก่อนจะกลับบ้านเขาจะเก็บหน้าคนละขอใครเก็บไปห่อน้ำให้พากลับบ้าน อันนั้นผูกเสร็จไปแล้วเขาควายยิงกับน้ำถ้าว่างมาวันแต่งแล้วควายชายเขาก็นัดกันมาแล้วทีนี้ควายยิงก็มีแต่คนเดียวบอกไหว้แล้วคนนอนนี่จะน้อยแล้วนะ ฝ่ายชายเขาก็มาแล้วก็พาอึ่มหลางมาแล้วก็มากันแล้วพอมาถึงบ้านเจ้าสาวลงรถปั๊บ เขาจะจุดประทัดสัญญาณบอกว่าเจ้าบ่าวมาแล้วพอจุดประทัดปั๊บจะมีเด็ก เด็กทั้ง5-6 ปีก็แล้วแต่ แต่งตัวสวยเลย ก็มีพานลูกนึง ก็เหมือนย่าสองมวน ใส่ลงไปเขาเรียนรับบ่าว บอกออกมันรับบ่าวบอกรับบ่าวเสร็จพอเจ้าบ่าวเสร็จก็ให้ส่งเด็ก ก็เป็นว่าเสร็จก็เจ้าบ่าวเข้าบ้านเขาได้ นะเข้าบ้านเขาได้พอเสร็จ ก็พอถึงเวลา ก็เข้าไปรับเจ้าสาวออกมา รับเจ้าสาวมาก็ เขาไหว้แล้วพระเจ้าสาวไหว้เลยไง พอเขาไหว้เก็บพี่น้องเขาไหว้ไหว้เลยเสร็จเรียบร้อย เจ้าสาวก็ออกตุจะบ้านเองไปไหว้บ้านเจ้าบ่าวแล้ว เรื่องบ้านเจ้าบ่าวเขาก็ทำแบบนั้นเนี่ยเป็นกับข้าวไหว้หน้าผาได้เขาเสร็จ แล้วก็ทำให้เขาเรียกญาติผู้ใหญ่แก่พี่น้องมาไหว้ พอไหว้เสร็จ ถ้าบังเอิญว่าเขานับที่พระ เขาไปไหว้พระ ถ้าว่าชอบมันก็ไม่ชอบ พอยีเป็นหัวโบราณไม่ค่อยชอบทั้งคอมพิวไม่ค่อยชอบชอบยุ่งเงียบเงียบอันนั้นนะแต่ว่าเมื่อเขามาใช้คือคนนี้เขาจะมาใช้เรานี่หมายความว่า เขายัดเราเป็นให้เขาได้ แต่ก็ไม่กี่คน เนาะเขายัดเราเป็นผู้ใหญ่ในบ้านให้เขาได้นะเป็นเขาเป็นประมาณ3 คนหรือ4 คนถ้าว่า ไหว้ผู้ยิ่ง เขาเข้มว่าในของการในทุกต้องดีนั่นเนี่ยต่อทำทีนี้นั้นแต่ตอนมาเขาจะนัดกันเองอะไรแล้วนั้น แบบนั้น มันบายไว้ที่โก้นี่ก็ลำบากลำบาก
อึ่มหลางมักจะได้ของกำนัลเป็นขาหมูชั้นเลิศจากพ่อแม่ฝ่ายผู้ชาย เพื่อเป็นการขอบคุณในการสร้างสายใยรักให้กับคู่บ่าวสาวในสมัยก่อน เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปจึงไม่มีอึ่มหลางให้พบเห็นแล้ว คงเหลือไว้เพียงแค่เรื่องเล่าเป็นความรู้ทางวัฒนธรรม ที่ควรค่าแก่การรักษาต่อไป
ใครเป็นคนตั้งกระทู้ใครรู้ช่วยตอบคำถาม เมืองที่ภูเขาโอบล้อมทรัพย์ในดินและในน้ำ เมืองที่เมืองแร่ในครั้งอดีตอารยธรรมสืบทอดมา